สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะคะ ในหน้านี้นะคะมีแค่นิดเดียวก็คือข้อที่ หก นั่นเองเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองเพิ่มคำจากกลอนสี่ต่อไปเนี้ยให้เป็นกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ มันก็จะง่ายอยู่นิดนึงเพราะว่ากลอนสี่เนี่ยนะคะยกตัวอย่างมานะกลอนสี่เขาก็จะแบบมีวรรคละสี่คำวรรคละสี่คำวรรคละสี่คำแบบนี้ใช่ไหมทุกวรรคเลย ส่วนกาบยานีสิบเอ็ดนะคะวรรคหน้าก็จะมีห้าคำก็เท่ากับว่าเราจะเอากลอนสี่ในวรรคเนี้ยในวรรคที่หนึ่งตรงเนี้ยนะคะ มาเพิ่มเข้าไปหนึ่งคำเราก็จะได้แล้วกาบยานีสิบเอ็ดวรรคหน้า แล้วก็จะเอากลอนสี่วรรคข้างหลังเหล่านี้นะคะ จากสี่คำมาเพิ่มเข้าไปสองคำเราก็จะได้เป็นกาบยานีวรรคหลังนะคะกาบยานีสิบเอ็ดวรรคหลังแล้วก็จะเป็นหกคำพอดีแบบนี้นะคะ จากหน้าสี่หลังสี่กลายเป็นหน้าห้าหลังหกนั่นเองนะคะ แต่เราก็ต้องไปหาว่าจะเอาคำไหนมาใส่ตรงไหนนะคะ เพิ่มข้างหน้าเพิ่มมาคำนึงใส่อะไรดี ข้างหลังเพิ่มสองคำใส่อะไรดีประมาณนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่เขาให้มากัน ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจากกลอนสี่นะ กลอนสี่ของเขาเขาบอกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงมองเมียงไปมาทุกวันพบหน้านำพารื่นรม อันนี้เป็นกลอนสี่ก็เลยมาเปลี่ยนให้มันเป็นกาบยานีสิบเอ็ดก็จะเป็นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเรามองเมียงกันไปมาทุกวันต่างพบหน้าร่วมนำพาความรื่นรมเห็นไหมเขาเพิ่มอะไรมาเขาเพิ่มคำว่าอยู่เข้ามาจากสี่คำก็เป็นห้าคำตรงนี้เราเขาเพิ่มคำว่าเรากับคำว่ากันจากสี่คำก็เป็นหกคำทุกวันแล้วก็เพิ่มคำว่าต่างมานะคะใส่ตรงกลางลงไปเลยแบบเนี้ยแล้วก็มีคำว่าร่วมใช่ไหมคะแล้วก็ความเข้ามาอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะแล้วกลอนของเรานะคะกลอนสี่ที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหมไม่ยากถ้าหากจะเขียนมีความภาคเพียรดุจเทียนสองทางได้มาหมดแล้วสี่ทุกวรรคเลยแต่เราจะมาเปลี่ยนให้ข้างหน้าเป็นห้าและข้างหลังเป็นหกกันเพื่อจะได้กลายเป็นกาบยานีสิบเอ็ดนะคะจากเห็นไหมไม่ยากเราก็อาจจะเพิ่มเข้าไปตรงกลางเหมือนเขาพาทำเลยค่ะก็อาจจะเป็นเห็นไหมว่าไม่ยากนะคะเห็นไหมว่าไม่ยากแบบเนี้ยถ้าหากจะเขียนใช่ไหมถ้าหากจะเขียนเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเพราะถ้าหากเพราะถ้าหากยกมาเหมือนเดิมนะคะจะเขียนก็อาจจะเพิ่มคำเข้าไปนิดนึงว่าเพราะถ้าหากจะอ่านเขียนแบบนี้นะคะเพราะถ้าหากจะอ่านเขียนต่อมามีความภาคเพียรอันนี้จะเปลี่ยนคำไปเลยนะคะขยัน ขยัน และ ภาคเพียรนะคะ ขยันและภาคเพียร เป็นยังไงต่อ ดุจเทียนสองทาง เราจะเปลี่ยนให้เป็น ดุจ ดัง เทียนนะคะ ดุจดังเทียน ช่วยสองทางนะคะ ช่วย สอง สองใช่ไหมสองทางนะคะ ดุจดังเทียนช่วยสองทาง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาในข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าให้เราแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาหนึ่งบทนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทไม่ยากเลย โดยหัวข้อคือการบรรยายลักษณะของเพื่อนๆในห้องเรียน หรือเรื่องที่นักเรียนสนใจนะคะ บรรยายลักษณะของเพื่อนในห้องเรียนใช่ไหม อาจจะเลือกมาคนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพี่เลือกมาเพื่อนชื่อพลอยใสละกันนะคะ ก็จะเป็นพลอยใสนะคะ เพื่อนคนนี้เขาเป็นยังไง พลอยใส เพื่อนของเรานะคะ พลอยใสเพื่อนของเรา เป็นยังไงต่อ เวลาเช้านะคะ เวลาเช้า เราเจอกัน เวลาเช้าเราเจอกัน แล้วก็สระอันลงท้ายด้วยอันใช่ไหม เราก็ต้องมาหาสระอันอีก ก็อย่างเช่นเอาเป็นเขียนอ่านได้ไหม ได้นะคะ ง่ายๆเลย เขียนอ่าน เธอขยันได้แล้วนะคะ ได้คำแล้ว เขียนอ่าน เธอขยัน ทำทุกวันนะคะ ทำ ทุก วันเลย ทำทุกวัน จึงเรียนดี อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการพูดถึงพลอยใสนั่นเองว่า พลอยใสตอนเช้ามาเจอกันแล้วก็จะเห็นเธอเขียนอ่านอย่างขยันหมั่นเพียรเลยนะ ทำทุกวันเธอก็เลยเรียนดีแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาในหน้าหนึ่งร้อยหก หน้าสุดท้ายของบทนี้ก็คือการคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดแล้วก็ให้เราฝึกอ่านนะคะ เขาก็จะให้มารอบนี้ก็จะเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเอง เวลาอ่านก็จะแบ่งเป็นหน้าห้าใช่ไหมก็จะแบ่งเป็นสองแล้วก็สามนะคะ หลังหกก็จะแบ่งเป็นสามกับสามเลย เวลาอ่านก็จะได้แบบนี้ค่ะ ภาษาจรรโลงใจอ่านครั้งใดมีความสุข เพลินใจไร้ความทุกข์แสนสนุกทุกเวลา อ่านแล้วได้ความรู้เหมือนไปสู่แดนหรรษา เพลินพจน์รจนาเพราะภาษาจรรโลงใจนั่นเองนะคะ ใครได้คัดก็คัดด้วยนะคะ เป็นแบบครึ่งบรรทัดแล้วก็ลองฝึกอ่านดูก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยหกก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดที่สิบสามหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดในบทต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย